สวัสดีเพื่อนๆ แต่ก่อนหน้านั้นดูอันนี้ก่อนดีกว่า
俺の最高地点だ。
เอาล่ะ หลังจากที่ดูจบไปแล้วนะครับ ก็เป็นที่แน่ชัดและแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ว่ามันน่าจะมาในเร็วๆนี้แหละ หรือตามที่ผมคาดไว้คือตู้ดำบัตรหน้า เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับว่าภายในกี่วันนะครับ เบ็ดเสร็จเลยก็คืออีก สิบ วันหลังจากนี้ที่มันจะมา โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยก่อน อันนี้เรียกว่าเป็นการคาดการณ์แบบเล่นๆก็แล้วกันนะครับ อย่างแรกผมอยากให้ คือมีหลายคนถามมาว่าพี่ช่วยเดาหน่อยคาดการณ์หน่อยว่าในส่วนของ skill อ่ะมันจะมาเป็นแบบไหน โอเค งั้นเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยผมอยากให้ไปดูที่ จริงๆอยากเท้าความไงแต่ว่ากลัวแม่งยาวอ่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอมันก็ต้องเท้าความป่าวะไม่งั้นแม่งไม่ได้เอามามามาเดี๋ยวเรามาเท้าความเป็นอย่างแรกก่อน คือหลังจากที่เดือนหนึ่งอ่ะไอ้ที่มีไคโดมีโซโลมีแม่ใหญ่มาเนี่ย ผมคาดการณ์ไปแล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีตัวละครที่สามารถดึงธงได้แบบไม่สนธงศัตรูเหตุผลเป็นดังนี้ว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นและทำไมถึงคิดว่ามันต้องมีแต่เป็นสายวิ่งนะอ่าอันนี้ผมคาดการไว้หลังจากนั้นเรามาดูที่แม่ใหญ่นะครับคุณสมบัติตอนที่ขี่เพอร์มิทิอุสเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ้าวไปไหนวะดึงธงไม่สนศัตรูอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยชิงสมบัติไม่สนศัตรูเห็นปะคือเดี๋ยวมันก็ต้องมีก็เหมือนกับไอตอนเป็นร่างในส่วนของร่างปกติเนี่ยเวลายืนอยู่เฉยๆที่ธงเนี่ยก็ฟื้นเกตโดยไม่สนธงศัตรูเช่นเดียวกันซึ่งไอแท็กไอเทรดเนี้ยผมก็คิดอยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีและแน่นอนครับมาอยู่ในตัวอุตะเห็นป่ะส่วนอันเนี้ยเพอร์มิทิอุสชิงไม่ส่งสมบัติก็อยู่ในส่วนของคิดรอชัดเจนนะครับดังนั้นผมเลยต้องเท้าความก่อนว่าไออะไรก็ตามที่มันมีแบบเนี้ยมาก่อนแล้วแต่อาจจะยังไม่ตรงสีอาจจะยังไม่ตรงสายเดี๋ยวมันก็ต้องมาเอาละตอนนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวละครที่ไม่อยากไม่อยากจะคิดไม่อยากคิดแล้วไม่อยากให้มีแต่ถ้ามาจริงๆเนี่ยมึงซวยทั้งเซิร์ฟอ่ะผมบอกงี้เลยนะคือแม่งจะเป็นตัว bug แบบ bug แบบทำอะไรมันไม่ได้อ่ะอ่ะต้องพูดอย่างนี้เลยนะว่าเป็นตัว bug ทำอะไรมันไม่ได้ยังไงคือเทลโบครับคุณลองดูนะมีโอกาสไม่ได้รับความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นอัตราในในการ dodge ของส่วนตัวมันเองเลยอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเทียบเป็นอัตรานะครับเทียบเป็นอัตราเช่นเราตีมันสี่สิบทีจะตีโดนแค่สี่ดอกเท่านั้นอีกหกดอกว่าวโอเคไหมอันนี้คืออัตราของมันนะครับแต่มีวงเล็บนิดนึงก็คือว่าจะติดในส่วนของเมื่อพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ไอเนี่ยมันน่ากลัวงงปะไอเนี่ยไอเนี่ยที่น่ากลัวที่สุดเลยเนี่ยคือติดดอส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละกลัวที่สุดแล้วหวังว่ามันจะไม่มานะคุณลองนึกสภาพดูถ้าเปลี่ยนจากเทโบเป็นโล่แต่แม่งเสือกเป็นหมัดหรือวิ่ง คุณลองคิดสภาพดูแล้วกันถ้าเป็นสายวิ่งนะวงเล็บถ้าเป็นสายวิ่งอย่างคิงเนี่ยตีสามฮิตแล้วถึงจะโดน damage ใช่ไหมฟรีฟรีสามฮิต แต่ไอเทโบอ่ะฟรีสามฮิตไม่มันไม่เกี่ยวไงพอแม่งแม่ง <laughs> ก็ก็รู้กันอยู่ใช่ไหมเนี่ยผมเลยบอกว่ากลัวแต่ที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นสายหมัดครับเพราะว่าถ้าสมมุติเราอย่างเล่นอาลูฟี่ อี เอ็กซ์ หรือว่าโรเจอร์เนี่ยมันยังมีจังหวะสวนกันได้ใช่ไหมเช่น โรเจอร์คามุซาริก็ใช้ลูฟี่คิงคิงคองกันกลับไปเลยอะไรเงี้ยทุกตัวมันมันมีจังหวะสวนครับแต่ว่าถ้าหากมันเป็นอย่างเงี้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ไม่ต้องพูดคือ <laughs> จังหวะเลิกคุยอะอะเรียกงี้ดีกว่าจังหวะไม่มีอะไรต้องคุยอีกแล้วเพราะดวงล้วนๆเลยว่าจะโดนหรือว่าไม่โดนอะเออมันต้องไปลุ้นกันอย่างนั้นอะ ก็เลยตอบไม่ถูกนะครับอันนี้คือหวังว่ามันจะไม่มานะ โอเคแล้วอีกเทรดหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะมาแน่ๆคืออะไรใช่ป่ะก่อนหน้านั้นเราต้องไปที่ตัวน้องพยูนครับทำไมผมถึงมาย้ำที่ตัวนี้อย่างแรกอยากให้เข้าใจก่อนว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพเนาะโซโลมาก่อนพยูนและโซโลมีสามสีถูกต้องนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีไอพยูนเนี่ยสามสีเหมือนกัน โอเคไหมแต่ว่าในส่วนของโซโลต้องเรียกว่าเป็นการเคาน์เตอร์ซึ่งมีเงื่อนไขโดนตีก่อนตอนอาชูล่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นท่าที่ชนะ แต่ไอพยูนเนี่ยไม่เกี่ยวเมื่อตัวเองล้มลงนะครับเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยเมื่อโดนซัดปิวเมื่อล้มลงหรืออะไรก็ตามเนี่ยประมาณนี้แหละสมมุติถ้าเราโดนสีน้ำเงินตีล้ม เราก็จะเป็นสีเขียวใช่ป่ะถ้าโดนสีแดงตีล้มก็จะเป็นสีน้ำเงิน เห็นป่ะอ่าคือคือมันจะเป็นท่าที่ชนะสีไปเลยอ่ะมันเรียกแบบนี้อันนี้คือปัญหาแล้วผมคิดว่าลูฟี่น่าจะมี trait นี้แต่ส่วน trait เทโบอ่ะเรียกว่าหวังว่าจะไม่มีอันนี้แค่หวังนะครับเพราะส่วนตัวผมมองว่า trait นั้นน่าจะมาในตัวสมูทตี้เพราะสมูทตี้มันก็ยังเป็นใช้ท่าน้ำหรือเป็นตัวละครใช้ท่าไฟเช่นอย่างซาโบในอนาคตอาจจะเป็นได้เพราะว่าหรือเป็นตัวอาคาเห็นป่ะ อันนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าไฟมันสามารถตีทะลุได้ถูกไหมถูกไหมนั่นแหละอันนั้นน่ะแต่อันเนี้ยเรามาคุยว่าอย่างโซโลอ่ะที่มันชนะคนอื่นไม่ได้เพราะว่ามันมีในส่วนของ อ่ายังแพ้ธาตุใช่ป่ะแต่ว่าถ้าชนะธาตุเมื่อไหร่ก็คือซวยและสิ่งที่มันจะเพิ่มเติมอีกหน่อยคือ มันมันเรียกว่าเอาเออผมสรุปแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่า เอาตัวพยูนกับโซโลมารวมกัน งงไหม อันนี้ลองนึกภาพตามนะโซโลคือต้องอาชูล่าอันนี้ไม่ต้องแค่ล้มลงชนะสีเลยหลังจากที่ชนะสีเมื่อไหร่ถ้าตีในท่าที่แพ้สีหนึ่งจะไม่ติดชะงักก็คือของโซโลไงสองจะลบฮาคิได้ด้วย ชัดเจนป่ะอันเนี้ยคือที่กลัวอ่าแต่มันต่างกันตรงที่ว่าไอ้ตรงโซโลมันเคาน์เตอร์ไอ้นี่มันไม่ต้องไงและนี่แหละคือ trait ของตัวละครนิกะที่ผมคิดว่ามันน่าจะมา แล้วเผื่อมีคนถาม trait อื่นไม่น่ามีแล้วหรอส่วนตัวผมว่าไม่มีแล้วก็ในส่วนของ skill นิกะมันจะน่ากลัวอย่างนี้ ที่ผมกลัวแบบคือคิดคิดว่าน่าจะมาเลยแหละหนึ่งมีช็อตครับช็อตเหมือนนามิแหละสองมีติดสั่นครับ มีทั้งสั่นทั้งช็อตอ่ะหมายความว่าเป็นตัวละครที่เหมือนเป็นตัวแชงค์อ่ะที่สามารถใส่สถานะให้กับคนอื่นได้อ่ะคุณคุณลองนึกภาพนะถ้าแชงค์ใส่สถานะให้กับคนอื่นได้คุณว่าโกงกว่านี้ไหม ขนาดแม่งไม่ใส่ยังโคตรโกงใช่ป่ะถ้าใส่ได้ คิดภาพกันเอาเองแล้วกันนั่นแหละคือที่กลัวและแถมถ้าชนะสีเมื่อไหร่ก็จะทำให้อีกคนนึงอ่ะเช่นอย่างสมมุตินะเราเจอผมส่วนตัวผมคิดว่ามาเขียวนะเวลาฟี่กับแชงเจอเนี่ยเขียวเขียวเหมือนกันแต่เวลาฟี่โดนแชงปาดหนึ่งทีแล้วล้มอ่ะ ฟี่มันจะเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงถูกป่ะพอเปลี่ยนเป็นแดงปั๊บหลังจากนั้นตีแค่ถึงหนึ่งทีอ่ะทีเดียวเท่านั้นอ่ะฮาคิแชงหาย และยังมีสายฟ้า ที่ติดช็อตได้หรือ ติดสั่นได้เหมือนคิงคองกัน ที่เหลือลองคิดเองแล้วกันว่าตัวแม่งจะบั๊กขนาดไหนอ่ะ เอาละทีนี้เดี๋ยวมีถามเพิ่มแล้วอย่างตัวนิกะผมมองว่ามันน่าจะกันสถานะแบบแชงด้วยแต่มันไม่ได้กันเหมือนแชงมันจะกันในกรณีที่ว่า อ่าสำหรับถ้าเป็นในส่วนของชนะสีท่านั้นอ่ะเช่นเช่นอ่ะสมมุตินะผมเป็นนิกะแต่ผมโดนเปลอสตีล้มเป็นสีแดงถ้าเปลอสใส่ลูกกวาดมากับท่าที่แพ้สีจะไม่ติดสถานะงงไหมหรือตัวตัวอุตะก็ได้ จะตึงเราอะแต่ว่าเราดันเป็นสีน้ำเงินก็เลยไม่โดนตึง คล้ายๆอย่างนั้นนะอันเนี้ยที่คิดไว้และคิดว่าไม่น่าจะ รอดสักเท่าไหร่ <laughs> กลัวกลัวโอเคถือว่าถือว่าเป็นการคาดการณ์แล้วกันคนขอมากันเยอะนะว่ามันจะมาเป็นแบบไหนสไตล์ไหนก็อย่างที่บอกนี่แหละแล้วตอนนี้ก็มีคลิป teaser มาแล้วนะครับเกมออกแบบทุกอย่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ถ้าถ้าเลิกของมันก็น่าจะตกวันที่ยี่สิบสาม แต่ว่าทุกปีมาวันที่ยี่สิบหกเอาเฉลี่ยว่ายี่สิบสามถึงยี่สิบหกแล้วกัน ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่าตู้ดำบัตรหน้าเนี่ยจริงๆตอนแรกผมมองว่าบัตรดำน่าจะเป็นแชงแต่แชงมาแล้วหมายความว่าตู้ดำบัตรหน้าที่ผมคิดไว้น่าจะเป็นดังนี้นะครับ เป็นตัว legend ปกตินี่แหละแต่เป็น legend กลุ่มหมวกฟางยกตัวอย่างเช่นแฟรงกี้กับอุซอป เคลียร์ไหมอันเนี้ยคือที่คิดไว้น่าจะเป็นแฟรงกี้อุซอปและซันจิ อาจจะมาเป็นตัวข้างตู้กับนิกะก็ได้ซึ่งเป็น legend อันนี้แค่ คาดการณ์นะหรือถ้าซันจิไม่มาเลยหมายความว่าซันจิจะมาสิ้นปีแล้วเป็น อี เอ็กซ์ เป็นตัวแทรกใช้อยู่ หนึ่งพันแปดร้อย เพชร ชัดเจนนะครับส่วนอันนี้ตอบเพิ่มเติมเลยนะครับว่าในส่วนของนิกะมาเนี่ยมันจะมีกิจกรรมแบบนี้ให้ด้วย ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้อยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรหลังจากที่เราแลกแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของเลือด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเป็นไปได้ควรแลกไว้ด้วยนะครับแลกเอาแค่เหรียญนะแต่ถ้านิกะได้ถือว่าดวงดีไป ย้ำตรงนี้นะถ้าได้ถือว่าดวงดีถ้าไม่ได้คือปล่อยเอาแค่เหรียญได้ยี่สิบสี่คือจบ หวังว่าน่าจะ get และน่าจะเคลียร์นะสำหรับประเด็นในคลิปนี้ละกันนะ ก็สรุปเป็นดังนี้นิกะมา ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ประมาณนี้ ที่เหลือผมสรุปไปแล้ว ส่วนคาดการณ์ skill ก็บอกไปหมดแล้ว ที่เหลือถ้าเพื่อนๆคิดเห็นว่ามันน่าจะมาแบบไหน หรือ skill ยังไงก็เดากันเล่นๆได้นะครับ คาดการณ์มันไม่ได้ผิดนะ และไอ้ที่ผมมาคาดการณ์เนี่ยเพราะมีคนขอมานะ ผมไม่ได้อยากอยากมาทำนะอ่ะแต่ขอมาก็เลยทำให้ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ส่วนมีคนถามว่าเดี๋ยวจะมีสีอื่นไหมเช่นสีรุ้ง หรือไม่มีครับผมบอกเลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันออกแบบมาเป็น sup อย่างเงี้ยอยู่แล้วหมายความว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ยังไงมันก็สามแบบเนี้ยอยู่แล้ว ถ้าหากมีสีใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันมันก็เละอะ <laughs> ผมบอกเลยว่าเละ เพราะว่าคนที่ทำ sup อย่างนี้ไว้แล้ว มันก็ต้องเล่นใหม่หมดอะซึ่งมันก็ไม่น่าใช่ อาจจะเป็นได้ในอนาคต แต่ไม่ใช่ตอนนี้แล้วผมคิดว่าไม่น่ามีเหตุผล เพราะว่าเกมญี่ปุ่นส่วนใหญ่มีสามธาตุแบบนี้อยู่แล้ว อย่างเกม Black Clover ก็สามธาตุ ดังนั้นสามธาตุแล้วมันจะไม่เปลี่ยนนะ แล้วมันจะไม่มีอะไรเพิ่ม โอเคไหมเพราะคนญี่ปุ่นออกแบบกับจีนมันต่างกัน จีนอาจมีเพิ่มได้ แต่ญี่ปุ่นมันไม่ได้ครับ ญี่ปุ่นไม่น่าไม่น่ามีแบบนั้นตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอแล้วกันนะ โอเค ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกัน